Merry Christmas จ้าทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะจ้า ตื่นเช้าขึ้นมาแต่เช้าพลอยก็จะต้องไปเตรียมอาหารก่อนนะจ๊ะ เตรียมอาหารนี่ก็เป็นบริเวณที่เราจะกินข้าวกันเนาะจ้า ตื่นเช้าขึ้นมาแต่เช้าตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเช้าพลอยก็มาเปิดครัวเนาะจ้า เปิดครัวเตรียมเฮ็ดแนวกิน เปิดเตาอบก่อนจ้าอันดับแรก เฮาก็สิเมนูวันคริสต์มาสเฮาก็จะเฮ็ดเป็นไก่อบแล้วก็ไก่อบหมูอบเนาะจ้าแล้วก็มีผักเนาะจ้ามีผักเป็นอาหารคริสต์มาสที่หลายคนทุกๆบ้านจะเฮ็ดขึ้นมาเนาะจ้าจะเฮ็ดแนวกินคือกันเบิดเนาะจ้าในช่วงคริสต์มาสพอหลังจากนั้นเอาไก่อบแล้วพลอยก็จะมาเปิดของขวัญนะจ๊ะของขวัญจะเปิดเฉพาะของแฟนก่อนแล้วก็ที่เหลือสิท่าเปิดพร้อมกันกับญาตินะจ๊ะรอญาติๆมาก่อน นี่พลอยก็เปิดนะจ๊ะแฟนเพิ่นก็ซื้อเป็นน้ำหอมหมวกนะจ๊ะเป็นน้ำหอมหมวกแล้วก็แบตเตอรี่กล้องนะจ๊ะสีเหลืองงามเลยจ้ะพลอยก็อาจสิบ่ได้ถ่ายวิดีโอยาวเนาะจ้ะอาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆที่เอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าแต่ละปีของวันคริสต์มาสฝรั่งธรรมเนียมฝรั่งเพิ่นนี่เฮ็ดแบบใดแหน่เนาะจ้ะพอเปิดของขวัญแล้ว หลังจากนั้นก็สิไปอาบน้ำจ้ะตื่นเช้าขึ้นมาแต่เช้าบ่ทันได้อาบน้ำมาเปิดของขวัญก่อนมาเตรียมไก่เข้าเตาอบก่อนพอหลังจากนั้นเราก็สิกลับมาเฮ็ดแนวกินเนาะจ้ะเพราะว่าอาหารจะต้องเสร็จก่อนบ่ายโมงเนาะจ้ะเพราะว่าญาติๆเพิ่นก็จะมากินข้าวอยู่บ้านพลอยเนาะจ้ะเราก็ต้องเตรียมอาหารให้มันเรียบร้อยนะจ๊ะนี่ละจ้าแต่ละปีของวันคริสต์มาส นี่ก็เป็นไก่อบแล้วก็หมูอบที่เฮาอบนะจ๊ะก็ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะจ๊ะนี่ก็เป็นโต๊ะอาหารที่แฟนเพิ่นจัดไว้นะจ๊ะเฮาก็จะมากินข้าวกันอยู่ห้องนี้นะจ๊ะหลังจากนั้นเครือญาติก็มาแล้วนะจ๊ะตอนกินข้าวพลอยก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะบัดนี้กินของหวานพลอยก็เลยตั้งกล้องถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะว่าก็อาจสิบ่ได้ยินเสียงนะจ๊ะเพราะว่าพลอยก็เฮ็ดเป็นวิดีโอสั้นๆแล้วก็อาจวิดีโออาจจะเร็วแหน่เพราะว่ามันจะใช้เวลาโดนเนาะจ๊ะพลอยก็แค่ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งกินข้าวกับครอบครัวนะจ๊ะในวันคริสต์มาสเนาะจ๊ะก็มีตา มียาย มีแม่ มีพ่อนะจ๊ะพ่อของแฟน แม่ของแฟนเนาะจ๊ะนี่ละจ้าบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ Merry Christmas ทุกคนเนาะจ้าสุขสันต์วันคริสต์มาสเนาะจ้าใกล้จะปีใหม่ละจ้าวันคริสต์มาสก็เป็นปีที่สองของพลอยนะจ๊ะที่พลอยเป็นคนเฮ็ดอาหารแล้วก็ญาติๆก็จะมากินอยู่บ้านนะจ๊ะพลอยก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะจ้า